สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็จะมีวิธีทำโรตีแป้งหนานุ่มกรอบอร่อยมาฝากทุกๆท่านค่ะ จะทำทานก็ได้หรือว่าจะทำขายก็รวยนะคะทำกินเองที่บ้านก็อร่อยไม่แพ้เมนูอื่นเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ฝากช่องด้วยนะคะหากท่านไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปค่ะ วัตถุดิบที่ทำโรตีก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งว่าวนะคะ น้ำเปล่าไข่ไก่นมข้นจืด น้ำตาลทราย เนยเค็ม และที่สำหรับไว้ทอดก็จะมีน้ำมันพืชแล้วก็เนยค่ะ ส่วนที่เป็นท็อปปิ้งไว้สำหรับโรยหน้าก็จะมีนมข้นแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาร่อนแป้งก่อนนะคะเพื่อว่าแป้งเขาจะได้นุ่มๆเนียนๆนะคะ จากนั้นก็จะทำหลุมไว้ตรงกลางค่ะ เพื่อจะได้เติมส่วนผสมต่างๆลงไปนะคะ เริ่มจากไข่ไก่ค่ะ น้ำตาลทราย เนยที่เราละลายแล้วค่ะ แล้วก็นมข้นจืดค่ะอันนี้เรายังไม่ใส่หมดนะคะ ป้องกันไว้เผื่อว่าแป้งเขาเหลวเกินไปเดี๋ยวจะแก้ไม่ทันค่ะ ตัวแป้งยังแห้งอยู่เราก็เติมนมข้นจืดลงไปค่ะ คลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ อย่าเพิ่งเติมหมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแป้งเขาจะเหลวเกินไปค่ะ ดูแป้งว่ายังไม่ได้ที่เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ต้องใจร้อนนะคะ แล้วก็นวดไปเรื่อยๆค่ะจนแป้งเนียนเลยนะคะ นวดไม่ถนัดเราก็เปลี่ยนมานวดข้างนอกค่ะ ในชามจะแคบเกินไปนะคะ ใช้เวลานวดนี่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้เลยนะคะเนี่ย นวดจนแป้งเนียนเลยค่ะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปพักแป้งไว้เราก็จะนำเนยมาทาที่ชามค่ะ เพื่อแป้งเขาจะได้ไม่ติดชามหรือว่าติดโถนะคะ แล้วก็จะนำเนยมาทาที่ตัวแป้งค่ะ เพราะว่าหน้าแป้งเขาจะได้ไม่แห้งนะคะ เพราะว่าแป้งโรตีนี่เขาต้องการความยืดหยุ่นสูงมากนะคะ แล้วก็เอาแรปมาปิดไว้เราจะพักแป้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะคะ อันนี้ก็ประมาณ1ชั่วโมงผ่านไป เราก็จะมาแบ่งแป้งค่ะ ก่อนที่จะแบ่งแป้งเราก็ทาเนยไปที่แผ่นรองก่อนนะคะ ทาเนยที่ชามด้วยค่ะ เวลาเราเก็บแป้ง แป้งเขาจะได้ไม่ติดชามค่ะ แบ่งแป้งออกมาเราก็จะทำแบบนี้นะคะ เก็บตัวแป้งไว้ด้านล่างค่ะ ให้เขาเป็นลูกทรงกลมนะคะ แล้วก็นำเนยมาทาอีกครั้งค่ะ เวลาเราเก็บแป้งรวมกันเขาจะได้ไม่ติดกันค่ะ ก็แบบนี้นะคะ ทำจนหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำแรปมาปิดไว้ พักแป้งไว้ขั้นต่ำก็1ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำค่ะ อันนี้1ชั่วโมงผ่านไป เราก็จะมาเตรียมแป้งขั้นต่อไปค่ะ ทาเนยที่แผ่นรอง แล้วเราก็จะมายืดแป้งกันค่ะ ถ้าเรานวดได้ที่เขาก็จะเป็นแผ่นฟิล์มแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมายืดแป้งให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนค่ะ เสร็จแล้วแป้งก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทำจนเสร็จเราก็จะนำแรปมาปิดไว้และพักแป้งต่อ 15 นาทีค่ะ ส่วนนี้เขาจะเรียกว่าโรตีตบนะคะ และแป้งที่เป็นกลมๆแบบนี้เวลาเราเห็นเขาขายนะคะ เขาก็จะมายืด แล้วก็เวลาลงไปทอดเขาใส่ไข่ลงไปด้วยคือต้องใช้แป้งแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำกระทะขึ้นตั้งไฟใส่น้ำมันลงไป ไฟปานกลางค่อนข้างไปทางอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ทาน้ำมันให้ทั่วๆค่ะ แล้วเราก็จะมาเตรียมแป้งต่อทาเนยที่แผ่นรองเหมือนเดิมค่ะ ก็ใช้เนยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับโรตีค่ะ ก็ยืดแป้งออกประมาณนี้นะคะ ไม่บางและไม่หนาจนเกินไปค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็เตรียมโรตีลงไปทอดเลยค่ะ พอทอดได้สักพักหนึ่งเราก็จะมาดูด้านล่างเขาเกรียมหรือว่าเขาสุกดีหรือยังนะคะ ได้แล้วเราก็จะมาพลิกกลับด้านค่ะ มองดูกรอบน่าทานมากๆเลยนะคะ ก่อนจะนำแผ่นโรตีลงไปวางนะคะ บนจานเราก็นำกระดาษเพื่อมาซับน้ำมันก่อนค่ะ จะทำให้ดูอีกชิ้นหนึ่งค่ะ วิธีเจาะกระป๋องนมนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเจาะรูใหญ่ๆ อีกด้านหนึ่งก็เจาะหลายๆรูถี่ๆนะคะ เวลาราดลงไปในโรตีเขาก็จะกระจายได้ทั่วๆค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายค่ะ หรือจะราดเฉพาะนมข้นอย่างเดียวก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะราดนมเราก็จะตบแบบนี้นะคะ เพื่อแป้งเขาจะได้นุ่มๆขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็จะมาราดนมนะคะ ก็โรยน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ แล้วก็จะมาหั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ เวลาทานจะได้สะดวกสะดวกนะคะ ทำเสร็จแล้วหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ไม่ได้ทำโรตีใส่ไข่นะคะ เพราะว่ากระทะที่ทอดของเราเล็กเกินไปค่ะ ก็เลยได้แต่โรตีตบนะคะ ทำไม่ยากเลยนะคะสำหรับโรตีค่ะ ก็อยากแนะนำให้เพื่อนคนไหนที่กำลังมองหาอาชีพอยู่ก็ลองไปทำขายดูนะคะ จะทำทานก็อร่อยไม่แพ้เมนูอื่นเลยค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่อง Kumtoto Channel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ